สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันใน คอนเทนต์ใหม่ๆครับวันนี้พาไปรู้จักกับแมวประจำบ้านครับผมก็แล้วกันนะครับ ก็ บางท่านอาจจะสงสัย น้องไข่มุกเขาขึ้นไปนอนทับบนตัวผม เป็นกิจวัตรประจำวันของเขาว่าทำไมเขาชอบขึ้นไปนอนทับบนตัวเรา ก็วันนี้จะพา ไปรู้จักลักษณะนิสัยของแมว ทั่วๆไปครับไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นแมวสีอะไรพันธุ์อะไรครับ สำหรับน้องไข่มุกนี่เขาจะขึ้นมานอนกับผมทุกวันครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของเขาผมจะนอนดึกขนาดไหนเขาก็รอครับ รอเพื่อที่ จะขึ้นไปนั่งทับบนตัวผมแล้วก็สักพัก เขาก็นอนลงแล้วก็ เรียกอะไรนะก็ หลับไปครับมาดูว่าทำไมแมวชอบขึ้นไปนอนบนตัวเราครับเหตุผลข้อแรกครับ แมวเขาชอบแสดงความเป็นเจ้าของครับ ก็คือ เขาจะเห็นว่าเราเนี่ย บ้านผมจะมีแมว3ตัว จะมีน้องไข่มุกนี่เขาจะมาจับจอง บนตัวผมตัวเดียวครับตัวอื่นมา ก็คือเขาเห็นแล้วว่าน้องไข่มุกก็ขึ้นมานอนตัวอื่นก็ใจจะไม่มานอนด้วยเขาจะไปนอนจุดอื่น จุดใกล้ๆกับตัวเรานั่นแหละแต่ว่าน้องไข่มุกนี่คือที่โปรดของเขาเขาจะ มาทำอย่างนี้เป็นประจำทั้งก่อนนอนและหลังจากที่เขาตื่นเขาก็จะมา นั่งทับและนอนทับบนตัวผมนี่แหละครับเป็นทุกวันเลยครับตามที่ ผมสังเกตเห็นนะครับ และก็อีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเขาชอบขึ้นมานอนบนตัวเราครับ แมวเขาชอบความสบายครับเพราะว่าบนตัวเรานี้มีความนุ่ม แล้วก็ อุณหภูมิในร่างกายเราก็ มันพอดีกับตัวแมวแมวจะชอบมาก ด้วยที่ความที่ ร่างกายเรานุ่มบางคนมีพุงมีอะไรแมวก็ชอบมานอนเล่น เล่นแล้วเขาสบายใจเขารู้สึก ปลอดภัยรู้สึกอบอุ่นเขาก็จะขึ้นมานอนกับเรา ก็มันเป็นความสุขเล็กๆสำหรับ วิถีชีวิตคนคือคนชอบแมวครับแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เขาก็จะชอบมานอนกับตัวเรา ก็ จะเป็นลักษณะอีกลักษณะหนึ่งที่ทำไมเขาขึ้นมานอนทับบนตัวเรานะครับกับน้องไข่มุกนี่ชอบอกอุ่นๆของผมนะครับผมและอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมแมวชอบขึ้น มานอนบนตักครับ ค <laughs> แมวเขาชอบเรียกร้องความสนใจครับโอ้โหตอนนี้ เขาต้องการให้เราลูบหัวให้เราเกาคางให้เรา เรียกอะไรนะ ตรงบีบีตรงที่หูเขาอ่ะเขาจะมีความสบายแล้วก็ลูบพุงลูบหลังลูบอะไรเนี่ยเขาจะชอบมาก คือเขาจะแสดงให้ตัวอื่นในบ้านรู้ว่านี่คือป้าป๋าของฉันนะคนอื่นห้ามมาสนใจห้ามมายุ่ง คือเขาก็ชอบแบบนี้เขาจะเรียกร้องความสนใจจากเราเราก็อดไม่ได้ครับเราคนเลี้ยงเราชอบอยู่แล้วก็ ลูบเขาบ้างเล่นเขาบ้างครับเขาก็จะชอบใจครับแล้วก็ บางทีก็จะมีของแถม เล็บข้างหน้าครับ ถ้านวดก็ดีครับแต่ บางตัวนี่เล็บแหลมจิกเลยครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับแล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมแมวชอบขึ้นมานอนทับเราครับ ก็คือแมวก็ชอบความอบอุ่นครับก็เหมือนเรา เรียกอะไรอยู่กับแฟนกอดแฟนนี่เราจะรู้สึกถึงความอบอุ่น อุณหภูมิในร่างกายของเราจะสื่อถึงกันได้ก็ไม่เว้นกับแมวแมวก็จะมีความรู้สึกอบอุ่นเมื่อเขามานอนบนตักเราหรือนอนบนหน้าอกบนตัวเรานั่งบนตัวเราเขาจะรู้สึกอบอุ่น ยิ่งช่วงหน้าหนาวท่านสังเกตเห็นได้เลยครับแมวจะมานอนกับเราทุกตัว หรือที่บ้านไหนเปิดแอร์นอนเย็นๆครับโอ้โหตื่นมาเนี่ยรับรองแมวรอบตัวครับทั้งบนอกทั้งนอนระหว่างขานอนนุนขานุนแขนและ แต่ละตัวเขาจะสะดวกครับผมไอ้นี่คือ ที่ทำไมเขาชอบขึ้นมานอนทับเราแล้วก็นั่งเล่นบนเราก็เป็นเพราะว่าเรารู้สึกอบอุ่นมอบความอบอุ่นให้แก่เขาได้ นั่นเองนะครับผม ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งครับเหตุผลที่ยกมาในข้อสุดท้ายนี้ค่อนข้างจะมีกลิ่นนิดนึงครับ <laughs> แมวเขาจะชอบกลิ่นตัวเราครับเพราะว่า เรียกเราสังเกตได้เลยครับเวลา ก็คือ สมมุติว่าเรา กลับจากข้างนอกเข้ามาบ้านแมวเขาจะมาสำรวจตัวเราเลยครับว่า ได้กลิ่น แมวตัวอื่นจากบ้านอื่นมาหรือเปล่า จากหมาจากซึ่งแมวเขาค่อนข้างจะเรียกอะไรมีจุดตรงนี้เยอะที่สุด เพราะว่า เหมือนหลายๆครั้งผมสังเกตเห็นผมไปที่บ้านแม่ยายก็จะมีแมว อีกหลายตัวผมก็จะไปเล่นกับแมวตัวอื่นพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยแมวที่บ้านผมก็จะขึ้นมาสำรวจมาดมกลิ่นมาอะไร แบบนี้ก็คือเขาเรียกอะไรนะ คือ เขาจะคุ้นกับกลิ่นของเราแต่ว่าได้เจอกลิ่นแปลกปลอมเขาก็จะ มา ที่แรกมาดมหาสิ่งแปลกปลอมนั้น แล้วก็เสื้อผ้า ของใช้ของเราที่มีกลิ่นเราเขาก็จะชอบไปนอนด้วย ไปนอนทับบ้าง ไปนอนอะไรบ้างเหมือน ตะกร้าเสื้อผ้าที่เราซักเสร็จ หรือยังไม่ได้ซักเก็บไว้รอซักแมวก็ชอบขึ้นไปนอนเล่นอันนี้คือแมวที่บ้านผมมีบ้านใครเป็นเหมือนแมวที่บ้านผมบ้างครับ นี่ก็คือเอาเหตุผลหลักๆ ก็ตาม ที่สังเกตได้ว่าแมวทำไมเขาชอบขึ้นมาทับบนตัวเราแล้วก็มานั่งเล่นบนตัวเราก็สาเหตุหลักๆเหมือนที่ผมพูดคุย ไปเมื่อกี้นะครับสำหรับ บ้านใครที่มีแมวก็มันเป็นความสุขที่คนไม่เคยเลี้ยงแมวก็จะไม่รู้ เขาอาจจะมีความสุขในส่วนอื่น แต่ว่าสำหรับคนเลี้ยงแมวก็จะมีความสุขในการเลี้ยงแมวแล้วก็ให้ความรัก ดูแลเขา ก็ไม่ต่างกับลูกคนหนึ่งก็ดูแลแล้วก็ ที่แรกเลยก็ อุ้มชูกันไป ก็ ทั้งสิ่งทั้งมวลที่พูดมาเมื่อกี้ ไม่มีอะไรครับแมวเขาเป็นการแสดงออกให้เรารู้ว่า เขารักเรานั่นเอง เขารักคุณนั่นเอง ก็คือเขาก็เลยจะมาแสดงความรักกับเราหลาย ๆ แบบการขึ้นมานอนบนหน้าอกบนตัวเรานั่งบนตัวเรา ก็เป็นการแสดงความรักอีกอย่างหนึ่ง เราก็อย่าพึ่งไปรำคาญเขา เพราะว่าเขาเป็นการแสดงออกถึงความรักทางหนึ่งสำหรับแมวที่เขาขึ้นมานอนบนตัวเราก็อย่าลืมให้ความเมตตากับน้องๆ ทุกตัวที่มาอยู่บ้านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเหมือนเดิมครับสำหรับที่มารับชมคลิปนี้ก็จะแปลกๆ ปกติจะลงแต่คลิปสั้น วันนี้จะมาคลิปยาวเรื่องแมวสักหนึ่งคลิป ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมบ้านสวนอรพันธ์ขอบคุณจากใจครับผม